นะครับกับเครื่องดื่มสมโมทีนะครับดีเพราะมีซิงค์และแอลคอร์นิทีน
มาอีกแล้ว
วิตามินบีสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่ๆแค่สิบบาท
ใช่
แต่บนเวทีนะครับปกติเสื้อตัวนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบ
แต่วันนี้
เออแต่วันนี้เราแจกฟรีแต่ว่าที่พี่น้องมาบ่เหมือน
อ่า
มาบ่ถั่วบ่ถึงพี่แมนขอกติกา
ครับ
สี่ตัวสี่คนนี่กติกาคืออย่างเอาบัดที่นี่เอาเอาสิได้แจกสี่คนเอาเป็นว่าแบงค์ยี่สิบไปแล้วกัน
แจกฟรีเลยแม่นบ่ครับ แจกฟรีเลยบ่ครับ
แบงค์ยี่สิบไปแล้วกันเนาะ
ครับ
ที่ลงท้ายด้วยเลข
เลขหาซะครับ
เอาเลขห้านะครับแบงค์ยี่สิบเลขมา
อ่า
มากก้อนกันได้ก้อนแล้ววันที่นี่
ครับ
นั่น
แบงค์ยี่สิบที่ลงท้ายด้วยเลขห้า
มาแล้วข้างๆ
โอ้มันคือสิซื้อถือแท้ตัวละยี่สิบบาทวะนี่
ไม่ได้ซื้อสับ
แสผู้ใดมีเนี่ย
แบงค์ยี่สิบลงท้ายด้วยเลขห้า
มีไหมครับ
ลงท้ายด้วยเลขห้าใช่ไหม
เออเอาเลขห้าเนี่ยเอา
โอโอเคนี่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 
เอาผู้นี้อันดับแรกเลย
เออเอาลงท้ายด้วยเลขห้า
ผู้นี้มาที่สองผู้นี้มาที่สองครับ ผู้นี้มาที่สอง
ใส่ไปนี่ใส่
นี่นี่นี่อยู่นี่
เอาผู้ใดแน่เนาะบัดเอาเบิ้งเอาเด้อเบิ้งเอาเด้อ
ผู้ใดพักกันหาอยู่เอา เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ผู้นี้ก่อน
หมดแล้ว
เบิดแล้วเอา
แจกกันเนี่ยแจก
เบิดแล้วบ่
เอาจากสิเหลืออันตัวเดียวเอาเสือพี่แม่นไปเลยก็ได้ไหม
โอ้ยส่วนนะวันนี้มาจำโอ้ยไม่เป็นยังไงพวกมือนี่ก็ได้สัญญาณไม่เคยเออมันตัดเนาะ
เดี๋ยวแก้ไปเรื่อย
นะครับเดี๋ยวเครื่องดื่มสมบางทีเรามีแจกฟรีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ
เอา
เออกันแซ่เย็นๆเอาไว้ให้พวกเก๋ยักสามขวดเด้อเทิงเวทีเทิงเวที
โอ้ยเขาให้กินสองขวดห้ามเดิมเกินมาละสองขวด
กระสัง เกิดมาสั่นมันกินว่าหนึ่งอะนะ
มันกินสี่ขวดพุ่น
นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องกินจะใส่กินสังเกตแอดดี้เลิศขันกินซี่ขวดสิเป็นไงฮะ
ๆอ่า
มานี่ดู
มือกินมือวันกินสี่กวด
เจ้ายุทธ
สิฮะ
มือนี้ขึ้นมาบ่ได้
อันนี้ดิ
พอเห็นปลาอำนาจต้มอึงอยู่ทั้งหลัง
อ่า
ได้ยัง
พอเห็นนี่นี่กูจะพวกกินแล้วนะต้มอึง
ก็เปลี่ยนใจเล่นว่า
เฮ้เฮ้เฮ้
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางบายลูกดินกระโปรงกันเกินบ้านสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดกระบุญได้ได้สวดทรงองค์เอวอลังงานสร้างคักอิลีสนองวาสนาของพี่หน่อยนะได้ไหมคนดีสิไม่บุญบ่นอชาตินี้สิได้บายสีสู่ขวัญรำนาหลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายีหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครองถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองส่งพระ พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา จนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี โย่ สวยขยี้ใจ เบาบุ๊กนะครับบังเอิญเรคคอร์ด
เพลงดังตัวนี้
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี ยุติ การเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอาย น้าไม่ยอดยายี ขอบคุณครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะพ่อนาลี